นักรบกลับมาแล้วนะ
วิ มีคนฟังเพลงเหมือนเราด้วย เอ่อ
ในบางครั้ง มีน้ำตา บางเวลาที่เราทะเลาะกัน อย่าห่วงนะ โอบกอดฉัน จะทำทุกอย่างให้เธออุ่น
ตอนนี้เธอทำอะไรอยู่นะ
ในที่สุดก็ได้เจอกันสักทีนะ นักรบ
เฮ้ย รูปหายไปไหนอะ พี่ครับ พี่เห็นรูปเด็กผู้หญิงกับผู้ชายหล่นอยู่แถวนี้ป่ะครับ
โทษทีน้องพี่รีบอะพี่ไม่เห็นเหมือนกันครับ
ครับ
เขาจะกลับมาตามหารูปไหมนะ
อ๋อว่าไงจ๊ะน้องสาว เห็นมายืนรอรถคนเดียวไม่เหงาหรอ ให้พี่สนให้พี่ยืนรอเป็นเพื่อนมา
เออ ไม่เป็นไร
เออว่าแต่ น้องพักอยู่แถวนี้หรอพี่เห็นน้องมารอรถแถวนี้ประจำทุกวันเลย แต่ว่าคืนนี้ก็ดึกมากแล้วนะรถผ่านไปตั้งหลายคันแล้วพี่ยังไม่เห็นน้องได้ขึ้นรถไปสักทีเลย ถ้าไม่ว่าอะไรสนใจให้พี่รูปหล่อคนนี้ไปส่งไหม
เออไม่ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้นะไม่ต้องเกรงใจพี่ยินดีพี่เต็มใจ
ป่านนี้แล้วทำไมไม่รู้จะกลับบ้านฮะ ไปเล่นที่ไหนดึกดื่นต่างนี้ต้องตี
รอเรานานไหมอะ
แฟนกันอ๋อแฟนกันแฟนกัน ฮัททูมีแฟนแล้วก็ไม่บอกหล่อเซงวู้ไปดีกว่า
เมื่อกี้ ขอบคุณนะนักรบ
เอ้า นี่เธอรู้ชื่อเราได้ไงอะ
เนี่ยของนายใช่ไหม
นี่มัน
จากนี้ ใจจะมีแค่เธอ เสียงของหัวใจ
ปลายฟ้า
ตะโกนว่าเธอคนที่เฝ้ารอ
อืม
เฮ้ย กินด้วยดิ
อืมไม่ได้ หืมนักรบไม่ยังเหมือนเดิมนะเนี่ย
ปลายฟ้านี่ยังเหมือนเดิมเลยนะ ไม่ชอบกินลูกชิ้น แต่ก็ยังหุงลูกชิ้นเหมือนเดิม ปลายฟ้า
หืม
ปลายฟ้ายังจำสัญญาของเราตอนนั้นได้ไหม
อืม
ใบฟ้า
มีอะไรหรอ
ใบฟ้าจะคิดถึงเราไหมถ้าเราไม่อยู่ที่นี่แล้ว
คิดถึงสิ
คิดถึงจริงๆเหรอ
จริงสิ
นั้นเรามาเกี่ยวก้อยสัญญากัน
ได้ เกี่ยวก้อยสัญญาว่า
สัญญา ว่า
เราจะไม่ลืมกันตลอดไป
จะไม่ลืมกันตลอด ใบฟ้าสนุกไหม
สนุกสิ นักรบแล้วไม่รีบกลับบ้านหรอ เดี๋ยวถูกแม่ตีเอานะ
ไม่เป็นไรเล่นเป็นเพื่อนใบฟ้าก่อน
ได้
จำได้สิ
แล้วตอนนี้อ่ะยังรู้สึกเหมือนเดิมไหม
อืม ก็ รู้สึกเหมือนเดิมตลอดนั่นแหละ
งั้นก็แสดงว่าที่ผ่านมาก็รอเรามาตลอดเลยดิ
ของงั้นมั้ง แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนักรบมีแฟนมากี่คนแล้วเนี่ย
ก็
ที่เงียบนี่ไม่มีใช่ไหม
นับอยู่อ่ะ
โห
ล้อเล่น
ว่า
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์โฮ รักกันนานๆนะเธอ